ค่ะ หลังจากที่เราประกอบกล่องดิจิตอลไปกับทีวีเรียบร้อยนะคะ เสียบพอร์ตครบเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็เสียบปลั๊กนะคะ จากนั้นเปิดทีวีขึ้นมาเนี่ย เราก็จะแบบเห็นหน้าตาแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ก็ให้เรากดรีโมทนะคะ เลือกไปที่ ในส่วนของพอร์ตที่เราใช้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ช่อง AV ของ Bookca เนี่ย ทีวีบ้าน Bookca ก็คือจะเป็นช่อง 2 นะคะ มันก็จะเป็นช่องนี้ที่เราเลือกเมื่อกี้พอร์ตวิดีโอขึ้นมานะคะ หน้าตาของ Setup เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ การตั้งค่า เราก็จะเลือกที่ตัวนี้เลย ตัวที่เป็นทีวีนะคะ แล้วก็เราให้มาสังเกตที่ระบบ tuner นะคะ ระบบ tuner ต้องเป็น T2 นะคะสำหรับกล่องรุ่นนี้ คือรุ่นอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นพอร์ตไหน แต่ว่ากล่องรุ่นนี้ต้อง T2 เท่านั้น ถ้าเป็นพอร์ตอื่นน่ะ มันจะไม่สามารถรับสัญญาณได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราตรวจสอบในส่วนของพอร์ตเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำคือเราเปลี่ยนมาใช้รีโมทของตัวกล่องดิจิตอลนะคะ แล้วก็กดเลือกอันนี้เราก็เสียบไปตามที่ช่องสัญญาณ กดเลือกอันนี้ตั้งค่า รุ่นนี้เป็นรีโมทแบบภาษาไทยนะคะ กดเลือกตั้งค่า ตึง อันนี้พอดีทีวีที่บ้านเนี่ยมันแบบเซตเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ก็คือกดตั้งค่าเข้ามา แล้วก็ เลื่อนลงมา ในส่วนของการค้นหาอัตโนมัติ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคนะคะ มันก็จะถามทีเนี้ยอันเนี้ยของเราอ่ะเคยจูนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะจูนใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันจูนได้แน่นอน แล้ววิธีการจูนเขาก็จะแบบเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆรันไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบจูนแล้วช่องแบบน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราควรทำคือย้ายในส่วนของเสาอากาศนะคะออกไปแบบที่โล่งแจ้งมากกว่านี้ก็จะได้ช่องที่มากขึ้น จริงๆเมื่อกี้เนี้ย ครั้งแรกที่จูนเราตั้งไว้ในบ้านสัญญาณน้อยมาก พอขยับเสาออกไปให้มันใกล้ๆหน้าต่างสัญญาณมันก็เยอะขึ้น ทีนี้ตอนนี้เราขยับเสาสัญญาณเข้ามาในบ้านแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้กี่ช่อง แต่ตอนที่ขยับเสาสัญญาณออกไปอยู่แบบใกล้ๆริมหน้าต่างคือได้ครบทุกช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าการ detect ครั้งนี้มันจะได้อานิสงส์จากการที่เคย detect ครั้งก่อนไปแล้วมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะ อันนี้ให้ดูก่อนรายละเอียดของหน้าจอ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ มันจะเสร็จต่อเมื่อช่องนี้ค่ะ มันโหลดครบทั้งพอร์ต อันนี้คือช่องที่ตอนนี้เราค้นหามาได้แล้ว มี Byte TV Nation TV GMM Channel มี Now มี Mono มีหลายช่องเลยแหละ อันนี้ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็คือจูนช่องสัญญาณเสร็จแล้วนะคะสำหรับรีโมทรุ่นเนี้ยคือมันให้เราเห็นได้ด้วยว่ารายละเอียดของผังรายการ เช่นข้อมูลของช่อง ก็กดไป ว่าตอนนี้เป็นช่องอะไรอยู่ สมมุติช่องที่เราฮอตฮอตฮิตฮิตเจ้าปัญหามีปัญหากันมาตลอดก็คือ ช่อง 31 เช่นช่อง 3 HD เป็นต้นเงี้ย กดไปปุ๊บรอแป๊บหนึ่ง มาไหมเนี่ย ตืดตืด ไม่มา เอาใหม่ อ๋อช่อง 33 ไม่ใช่ 31 นะคะ อันนี้ก็ช่อง 3 ก็มาแล้ว ซีวิต้าชัดเจนมากนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการตั้งในส่วนของ ตั้งค่าของ Set Top Box จริงๆ ไม่ยากง่ายๆเลยก็คือเอามาประกอบให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เราก็มา จูนแบบอัตโนมัติ อันนี้สัญญาณอาจจะไม่ดีเล็กน้อยเพราะว่าเสาอากาศอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราจะขยับเสาอากาศออกไปนิดนึงนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ก็ จริงๆคุณภาพก็จะขึ้นอยู่กับเสาอากาศด้วย ถ้าใครเป็นเสาหนวดกุ้งนี่ก็สบายไปเลยนะคะ ที่บ้านนี่ก็ยัง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ครับ ใครเป็นเสาก้างปลาก็สบายไปเลย ที่บ้านยังเป็นเสาหนวดกุ้งอยู่ก็เดี๋ยวคอยดูวิวัฒนาการต่อไปนะคะ จริงๆก็มีทีวีอีกหลายเครื่องที่จะต้องจูน เดี๋ยวก็ลองจะได้ลองในส่วนของเสาอากาศรุ่นอื่นๆด้วย ยังไงก็ลองดูนะคะ ถ้าติดปัญหาอะไรเนี่ยก็อาจจะแบบโพสต์ถามใต้คอมเมนต์ของ YouTube ได้ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดของ ข้อมูลกล่องตัวนี้ทั้งหมด Bookca จะถ่ายรูปลงไว้ในบล็อกนะคะ ติดตามไปดูกันได้ที่บล็อกนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ